วันนี้จะไปวิ่งหลังจากไม่ได้วิ่งมา 2-3 วัน ลองดู วันนี้ เราเจอกัน วันนี้ลองมาวิ่ง หลังจาก พักไป 3-4 วัน ทางจักรยาน มันจะวิ่งสัก10 กิโล มาทำซับหนึ่งลองดูกัน จะได้ไหม นี่ครับเตรียมตัววิ่งก่อนครับ มีอะไร เสื้อสวยอะเสื้อสวย ใส่ โฮก้า ใส่ก้าวิ่งวันนี้ ใส่นาฬิกา ว้าว Garmin 635อ่ะลองดูเดี๋ยววิ่งจับเวลามันจะ อยู่กับเราเป็น2 ปีแล้วนาฬิกานี้แตกหมดแล้ว ลองวิ่งดูครับ ไปแล้ว พร้อมไปแล้ว โอ้ ทางน่าวิ่งมากเลยครับ น่าวิ่งจริง ทางน่าวิ่งมาก โอ้ เอาวิ่งก่อนครับไปเจอกัน ตอนนี้วิ่งไม่ได้2 กิโลแล้ว วิ่งไปแล้ว ครับ มันดิ ครับ ตอนนี้เข้ากิโลที่3 ฝนเหมือนจะตก โอ้ กำลังมันเลย ไม่รู้เพื่อนๆผมวิ่งไหนกันเนาะ ในกลุ่มวิ่งเรื่องไม่วิ่งเรื่อง ไม่ได้วิ่งด้วยกันเลย ก็ต้องด้วย ช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมี บรรยากาศ น่าวิ่งมาครับ เอาไปคุยกันเนาะ ผมนำซับหนึ่งก็ได้วันนี้ แล้วฝนก็ตก <laughs> ได้3 กิโลกว่าฝนตกเฉยเลย โอ้ เดี๋ยวให้วิ่งใหม่นะครับ เดี๋ยว ให้วิ่งใหม่ โอ้โหกำลังได้ feel เลยตะกี้เนี้ย อ๋อไม่ใช่ครับ สู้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  ฝนตกไม่แรง ยิงต่อรถ วันนี้วิ่งมาได้5 กิโลกว่า6 กิโล ว้าว เนี่ยฝนจะตกใกล้ แต่มันใกล้หยุดแล้วครับนี่ วิ่งมาได้ครึ่งทางละใกล้10 กิโลละอีกเหลือ4กว่า เหลือ5 กิโลประมาณ5 กิโล วันนี้อยู่ที่ ลานกองบินสถานลานกองบิน ผมวิ่งมาจากบ้านผม วิ่งไปกลับมา10 กิโลวันนี้ พอดีโอ้โหสาตั้งใจเจอฝนตก โคตรสวย โอ้โหสาว สาวนี่ขยันมากครับ เพื่อนๆวิ่งไหนกันเนาะเพื่อนๆวิ่งไหนกันเนาะวันนี้ฝนตกไหมเนาะ โอ้ ก็สนุกดีนะครับฝนตกบรรยากาศดี เสื้อสวยครับ ครับผมวิ่งต่อแล้ว เหลืออีก4 กิโล จะถึงจุดครบ10ไม่วิ่งไปถึง จะวิ่งเอาให้ครบ10 กิโลพอ ว้าว ต่อละ วิ่งต่อ ต่อ ต่อครับวิ่งต่อครับ ไปคุยกันวิ่งก่อน ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็มืดแล้ว โอ้โห ไฟเปิดแล้ว เนี่ย โอ้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยครับ โอ้ เดี๋ยวเขาเฉลยว่าทำได้ไหมวันนี้ มีได้นี้ก็สุดยอดแล้ว10 กิโล กับคนวัย40 40 40 คนวัย40อย่างผมเนี่ย โอ้โหโคตรเหนื่อย โอ้ เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมาก อ่ะก็ได้แล้ว เดี๋ยวดิอ่านวิดีโอก่อนอ๋อพอดี วิ่งเสร็จแล้วครับพอดีเจอเพื่อนโอ้ยวันนี้10 กิโล เป๊ะเจอเพื่อน เพื่อนโบ้ครับ นี่เขาก็มาวิ่งเหมือนกัน
วิ่งเดิ้งไม่วิ่งเดิ้ง
ถนน เส้นนี้เป็นไงน่าวิ่งไหมคุณโบ้สุดยอดแล้ว โหดูครับน่าวิ่งมากครับผมมาลองวิ่งกันหลายทีแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรา พาไปไหนว่ากันกลุ่ม ขอโทษทีนะที่กลุ่มผมไม่ได้วิ่งด้วยวันนี้ไม่รู้เขาวิ่งที่ไหนกันฝนตกด้วยวันนี้วิ่งไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่มันก็พอได้อยู่ โบเปียกไหม
เปียกยันหำ
ครับครับครับ ไว้เจอกันครับผมดูแลรักษาสุขภาพนะครับโควิด-19 นี้ ดูแลสุขภาพกันดีๆ ไว้เจอกันใหม่ บาย